ในวิดีโอนี้นะครับผมจะแนะนำให้กับท่านนะได้ได้เห็นภาพว่าการจะสมัครเข้าร่วมกับธุรกิจ OrganoGold นั้นเนี่ยท่านสามารถจะตัดสินใจสมัครเข้าร่วมนะได้ยังไงบ้าง แล้วมีเงินลงทุนเท่าไหร่ ผมอธิบายให้ฟังเลย ในการสมัครเข้าร่วมกับธุรกิจ OrganoGold นะครับก็มีแพ็กเกจให้ท่านพิจารณาง่ายๆ แค่สามแพ็กเกจเท่านั้น นะแพ็กเกจแรกนั้นชื่อว่าแพ็กเกจบรอนซ์นะบรอนซ์ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่ใช้เงินลงทุนไม่มากนักนะซึ่งเงินลงทุนก็ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น นะเมื่อท่านตัดสินใจสมัครเป็นแพ็กเกจบรอนซ์เนี่ยท่านจะได้รับนะกาแฟนะ ทุกอย่างเลยยกเว้น King of Coffee เท่านั้นไม่ได้รับ นะซึ่งแพ็กเกจบรอนซ์นี้สิ่งที่ผมแนะนำก็คือท่านสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้ แต่ท่านจะมีสินค้าน้อยนะน้อยมากนะไม่ไม่ไม่มากพอที่จะสามารถทำธุรกิจให้ระเบิดเถิดเทิงได้ ท่านสามารถที่จะอัปเกรดนะเป็นแพ็กเกจต่อๆไปได้ที่ผมจะอธิบายให้ฟัง และสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้รับอย่างแน่นอนก็คือนะชุด Business Kit นะไม่ว่าท่านจะสมัครแพ็กเกจ Bronze Silver หรือว่า Gold ก็ตาม ในชุด Business Kit นี้นะครับท่านจะได้ตัวอย่างกาแฟนะแปดซอง แล้วก็จะมีสมุดแนะนำวิธีการเริ่มต้นสร้างธุรกิจ แล้วก็โบรชัวร์ต่างๆ อยู่ในนี้รวมถึงใบสมัครด้วยนะครับจะได้รับทุกอย่าง ซึ่งราคาที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นราคาที่รวมค่าจัดส่งนะให้ถึงบ้านท่านเรียบร้อยแล้วนะโดยบริษัทจัดส่งนั่นเองครับ ส่วนแพ็กเกจที่สองนะครับก็คือแพ็กเกจที่ชื่อว่าแพ็กเกจ Silver นะในแพ็กเกจ Silver นั้นท่านจะได้รับนะกาแฟทุกอย่างแล้วก็ได้เพิ่มมากขึ้นมาในแพ็กเกจ Silver นั้นนะครับใช้เงินลงทุน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท ท่านสามารถที่จะมีธุรกิจกาแฟเป็นของตัวเองได้เลย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ในเรื่องของแผนการสร้างรายได้นั้น ท่านจะได้รายได้มากกว่าตำแหน่งบรอนซ์ บรอนซ์นี่นะครับ เวลาท่านสร้างธุรกิจอย่างจริงจังแล้วเนี่ยนะท่านจะได้รายได้แค่ในส่วนของ ต้นๆเท่านั้นก็คือ Fast Start นะครับ ส่วนในแพ็กเกจ Silver นั้นนะจะได้แผนการตลาดนะครบทุกแผนเพียงแต่ว่ายังไม่ได้สูงสุด นะแพ็กเกจที่ผมแนะนำสำหรับนักธุรกิจนะที่มีความจริงจังมีความตั้งใจที่อยากจะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ และผู้นำทั้งหลายโดยส่วนมากนั้น เริ่มต้นที่แพ็กเกจนี้ซึ่งนั่นก็คือแพ็กเกจ Gold นั่นเอง ตัวผมเอง ผู้นำที่หุ้นส่วนทั้งหลายที่เข้าร่วมธุรกิจกับผม หรือผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์โฮลตันบัคหรือใครก็ตามที่สร้างรายได้กันถล่มทลายอย่างจริงจัง แล้วก็ขยายธุรกิจไปทั่วโลก ต่างเริ่มกันที่แพ็กเกจ Gold ทั้งนั้น ทำไมเราต้องเลือกที่แพ็กเกจ Gold ล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าแพ็กเกจ Gold นั้นสามารถทำให้ท่านนั้นได้รับผลตอบแทนนะคุ้มค่ากับการที่ท่านลงทุนลงแรงในการสร้างธุรกิจ เพราะว่า จ่ายครบทุกช่องทาง แล้วก็จ่ายเต็มที่ด้วยนะยกตัวอย่างเช่นในแพ็กเกจ Gold นั้นจะจ่ายค่านะครับบริหารสายงาน Dual Team สองขาเนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยในขา on แต่แพ็กเกจ Silver นั้นจ่ายเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแพ็กเกจ Bronze นั้นจ่ายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในการทำงานเท่ากันนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นลงทุนมากกว่านะนิดหน่อยก็ย่อมได้ผลลัพธ์มากกว่านะคราวนี้คนที่เลือกแพ็กเกจ Bronze กับ Silver นั้นสามารถเลือกได้ไหมสามารถเลือกได้แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเป็นแพ็กเกจ Gold ได้ด้วยแต่ต้องภายในเวลา หกสิบ วันเท่านั้นนับตั้งแต่วันที่ทำการซื้อแพ็กเกจในครั้งแรก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือว่า ทำยังไงก็ได้นะเพราะว่านักธุรกิจทั้งหลายนะครับที่เขาต้องการสร้างธุรกิจเนี่ย เขาจำเป็นจะต้องลงทุนก่อน คุณดูนะครับร้านอาหารนะสร้างตึกสร้างโรงเรียนหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นธุรกิจคนโดยส่วนมากนั้นเนี่ยนะจะต้องคิดหาทางว่าทำอย่างไรเราจึงจะเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นให้ได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งที่ลงทุนกันเป็นแสนเป็นล้านนั้นเนี่ย ใช้เวลาในการคืนทุนนานเท่าไหร่ บางร้านนะปีหนึ่งยังไม่คืนทุนเลยเพราะฉะนั้นแต่ในธุรกิจเครือข่ายอย่างธุรกิจ ORGANO Gold นั้นเนี่ย แพ็กเกจ Gold นะครับลงทุน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจกาแฟได้เลย คุณทราบหรือเปล่าว่าธุรกิจกาแฟถ้าต้องการเปิดร้านกาแฟหรือซื้อแฟรนไชส์กาแฟนั้นคุณต้องจ่ายเงินกี่แสน นี่ครับคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจกาแฟได้เลยเพราะฉะนั้น ผมขอแนะนำให้คุณนะครับทำการโทรติดต่อหรือว่าอีเมลติดต่อหรือว่าติดต่อคนที่แนะนำให้คุณนั้นได้รู้จักธุรกิจ ORGANO Gold นะติดต่อหาเขาเลยว่าถามเขาเลยนะครับผมบอกว่าถามเขาเลยว่า เขาจะสามารถช่วยให้คุณนั้นเลือกแพ็กเกจที่เหมาะสมกับตัวคุณได้อย่างไรบ้างว่าที่ปรึกษาทั้งหลายของเรานั้นเนี่ยนะต่างผ่านการฝึกฝนเป็นอย่างดีแล้วรู้วิธีในการสร้างธุรกิจจากที่บ้านให้เกิดผลลัพธ์ด้วย แล้วเขานั้นจะสามารถช่วยให้คุณนั้นประสบความสำเร็จนะทั้งในระยะสั้นให้เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วภายในสามวันแรกได้อย่างไรบ้าง นะและในระยะยาวนะตลอดหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีนี้ทำให้คุณสามารถมีรายได้หลักหมื่นต่อเดือนหลักแสนต่อเดือนหรือหลักล้านต่อเดือนได้อย่างไรบ้างผมขอแนะนำให้โทรติดต่อเลยแล้วคุณจะได้เรียนรู้ว่าที่ปรึกษานะของคุณนั้นไม่ใช่ธรรมดาครับเพราะว่าในองค์กร OG Giver Team ของเรานั้นนะมีการเทรนนิ่งนะฝึกฝนแล้วก็ให้ความรู้นะในเรื่องของการทำการตลาดการสร้างธุรกิจอย่างจริงจังให้กับนักธุรกิจของเราทุกๆท่านนะแล้วก็สม่ำเสมอด้วยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้โทรติดต่อเลยนะคุณจะได้ทราบว่าคุณจะสามารถเริ่มต้นธุรกิจยังไงได้แล้วมีโอกาสแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ